สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงชุดแต้ม2ตัวบนนะครับ10หน่วยบนงวดประจำวันที่16ตุลาคมพ.ศ. 2564นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับของเราได้นำเสนอไปนะครับทั้งหมด3สูตรแล้วก็เข้านะครับสำหรับแต้ม10หน่วยบนทั้งหมด2สูตร ก็จะมีสูตรหนึ่งที่หลุดไปนะครับแล้วก็ ผลการวิเคราะห์ ของข้อมูลดังกล่าวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ชนแต้มแต่ว่าแต้มนั้นนะครับก็ ไปลงในส่วนของ2ตัวล่างแทนนั่นก็คือ83นะครับแล้วก็มีท่านสมาชิกก็ถูกรางวัลในส่วนนี้ไปนะครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับก็มีประโยชน์ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตามกันนะครับว่าส่วนต่างๆและรายละเอียดของแต้ม10หน่วยบนนั้นนะครับในงวดนี้ จะได้เด่นแต้มอะไรนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นแผงสำหรับแต้มนะครับ10หน่วยบนงวดประจำวันที่1ตุลาที่ผ่านมานะครับทีนี้ในแต้มในสูตรที่1นะครับมี4 5 6 8 9 0 1แต้มสูตรที่2ก็มี6 7 8 9 0 1 2แต้มที่3ก็มี9 0 1 3 4 5อันนี้จะเป็นผลนะครับของตัวชนของ3สูตรนะครับก็จะได้901นะครับซึ่งกองสลากประกาศเลขก็คือ1นะครับ7 1แบบนี้นะครับเราจะมาทวนกันก่อนว่าแต้มของเรานั้นนะครับไม่เข้านะครับอันนี้รวมกันแล้วได้8นะครับ แต้มของเราหลุดไปนะครับ ของเรามีแค่901นะครับในเฉพาะที่3สูตรนี้เท่านั้นนะครับ ในสูตรที่1นะครับเรามี8อยู่ นะครับ สูตรที่2เราก็มี8อยู่นะครับแล้วก็สูตรที่3หลุดไปนะครับหลุดไปนะครับแล้วก็ผลของตัวชนก็คือ901ซึ่ง เลข1นั้นนะครับก็ไปรวมแต้มได้83นะครับ83ถ้าสมาชิกจำได้ในคลิปก่อนนะครับแล้ว83นี้นะครับก็ ไปตกลงอยู่ที่2ตัวล่างตรงๆนะครับก็มีสมาชิกนะครับถูกลอตเตอรี่กันไปนะครับก็ จากโชคร้ายนะครับก็กลายเป็นโชคดีไปนะครับสำหรับแต้ม10หน่วยบนนะครับ ทีนี้นะครับผลรวมนะครับก็คือเลข 8 7 และ 1 บวกกันเป็น 8 เพราะฉะนั้นสูตรที่ 1 และก็สูตรที่2นะครับก็ยังถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับถูกมาตลอดนะครับเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะครับข้ามปี แล้วก็สูตรนี้นะครับก็เดินดีมาตลอดแล้วก็เพิ่งมาหลุดนะครับเพิ่งมาหลุดงวดนี้เพราะฉะนั้น จาก 901 345 นะครับแอดมินก็จะเพิ่มตัวนี้ไปเป็นทั้งหมดก็จะเป็น 7 ตัวเท่ากันทั้ง 3 สูตรนะครับแล้วก็มีสูตรใหม่เข้ามาเพิ่ม สูตรใหม่นี้ก็จะมาคัดจากตรงนี้เลยนะครับสูตรใหม่นี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า แต้มในสูตรใหม่ 10 หน่วยบนนั้นจะได้เลขอะไรนะครับในงวดก่อนนะครับได้ 5 8 1 4 7 0 ซึ่ง แต้ม 8 ก็เข้ามานะครับแล้วสูตรนี้ น้องใหม่นะครับก็เดินมา 14 งวดแล้วนะครับกำลังดีนะครับเดี๋ยวเราก็มาจับชุด ทั้ง 3 สูตรนี้ชนได้เลขอะไรแล้วก็มาคัดจาก ชุดของสูตรที่ 4 นะครับก็จะได้แต้มที่น้อยตัวลงนะครับทีนี้ในส่วนนี้นะครับจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับเราก็มาเริ่มจากสูตรที่ 1 ก่อนนะครับไปรับชมครับอันนี้ก็จะเป็นแต้ม 10 หน่วยบนในสูตรที่ 1 นะครับก็ผลการคำนวณในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ 4 5 6 8 9 0 1 นะครับกองสลากประกาศก็คือ 171 เพราะนั้นเราคิดแต้มแค่ 10 หน่วยบนเท่านั้น7บวก1เป็น 8 นะครับเพราะฉะนั้นแต้ม 8 ก็เข้ามาในสูตรของเรานะครับก็ถือว่าถูกต้องสูตรนี้มีระยะในการเดินนะครับก็ยาวนานพอสมควรถ้าท่านสมาชิกสนใจในสูตรนี้นะครับก็ลองคำนวณย้อนดูได้นะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้เพียงแค่หน่วยที่1นะครับ10 ล่างนะครับแล้วก็ร้อยครั้งที่ 4 ในงวดใหม่นะครับก็จะได้ตามนี้บวกกันแล้วนะครับผลลัพธ์คือเลข3นะครับบวก1คงที่เป็น4บวก1คงที่ก็เป็น5บวก2คงที่เป็น7บวก1คงที่เป็น8บวก1คงที่เป็น9แล้วก็บวก1คงที่ก็เป็น0ทั้งหมด 7 ตัวนะครับแต่ไม่ต้องไปตกใจนะครับ7ตัวนี้จะต้องถูกตัดออกแน่นอนนะครับแล้วก็จะเหลือน้อยตัวลงนะครับเมื่อไปเทียบกับสูตรอื่นนะครับเพราะฉะนั้นในสูตรแต้ม 10 หน่วยบนเด่นอยู่ที่ 3 4 5 7 8 9 0 นะครับในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาที่จะถึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับแต้ม 10 หน่วยบนในสูตรที่ 2 กันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นแต้ม 10 หน่วยบนในสูตรที่ 2 นะครับซึ่งผลการคำนวณในงวดที่ผ่านมาก็คือ 6 7 8 9 0 1 2 อันนี้แบบเรียงนะครับทั้งหมดก็ 7 ตัวเช่นเดียวกันแต่ว่ามีระยะในการเดินที่ดีนะครับเทียบเท่ากับสูตรที่ 1 เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผลของกองสลากประกาศก็คือ 171 นะครับก็คือแต้ม8นะครับใช้ 2 ตัวบวกกันเป็นแต้ม8เพราะฉะนั้นของเราก็มี 8 อยู่เห็นไหมครับก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับแต้ม 10 หน่วยบนในสูตรที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็คือเราใช้หน่วยครั้งที่1นะครับหน่วยครั้งที่ 1 ก็คือเลข5นะครับคูณ 3 คงที่ 5 3 15 เอาแต่หน่วยคือเลข 5 มาวางไว้นะครับอันนี้ใช้หน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่ 2 ก็คือเลข1นะครับนำ1คูณ2ก็ได้2นะครับอันนี้ใช้ 10 ครั้งที่3นะครับ10 ครั้งที่ 3 ก็คือเลข7นะครับคูณ2คงที่7 2 14เอาแต่หน่วยก็คือเลข4มาวางไว้อันนี้ก็จะเป็นร้อยครั้งที่4อันนี้ก็คือหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวก4คงที่ผลรวมแล้วนะครับทั้งหมดก็จะได้8นะครับบวก1คงที่เป็น9บวก1คงที่เป็น0นะครับบวก1คงที่เป็น1 2 3 4ไล่มา7จังหวะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแต้ม10หน่วยบนในสูตรที่2จะได้8 9 0 1 2 3 4นั่นเองนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็มีระยะในการเดินที่ดีนะครับก็จะไม่กล่าวมากเพราะว่าจะเสียเวลานะครับถ้าท่านสมาชิกสนใจก็คำนวณย้อนไปได้นะครับก็ถือว่าสูตรนี้เดินดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูสูตรที่3ที่หลุดไปนะครับว่าเราจะมีการปรับสูตรอย่างไรนะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นแต้ม10หน่วยบนในสูตรที่3นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเดินลวดมานะครับถูกลวดมาเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มันหลุดซะแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับกองสลากประกาศก็คือ171เพราะฉะนั้น7กับ1บวกกันเป็น8ในนี้ไม่มี8นะครับแต่ทำไมนะครับ แอดมินทานะครับปากกาไฮไลท์ไว้นะครับ ปกติแล้วนะครับเขาจะได้901นะครับ901แล้วก็345จริงๆแล้วมันเป็นแค่6ตัวเท่านั้นนะครับทีนี้แอดมินก็นะครับเขียนว่าเริ่มปรับสูตรนะครับเมื่อผิดนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าสูตรเนี่ยมันเดินยาวมานะครับเดินยาวมาก็ต้องมีหลุดบ้างนะครับเพื่อนะครับ จุดประสงค์ในการปรับสูตรนะครับเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเป็น7ตัวนะครับ7ตัวนี้ก็จะลดของความเสี่ยงลงนะครับก็จะทำให้สูตรนี้เดินต่อไปได้อีกนะครับ แอดมินนะครับเชื่อมั่นว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ปรับนะครับเพราะว่ามันสะดุดก็จริงนะครับเพราะว่าในการเดินของเขานั้นนะครับมีการเดินที่ดีแล้วก็ต่อเนื่องมาเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้เราจะปรับสูตรหรือไม่ปรับสูตรนะครับแอดมินเชื่อว่าใน งวดหน้าสูตรนี้น่าจะมาต่อนะครับน่าจะเดินต่อแต่ว่าเพื่อลดความเสี่ยงแอดมินก็จะปรับสูตรให้เป็น7ตัวเท่ากับอีก2สูตรไปเลยนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับทีนี้แอดมินก็จะเขียนว่าเริ่มปรับสูตรตั้งแต่งวดที่แอดมินทาปากกาไฮไลท์ไว้นะครับ ก็หวังว่าจะไม่มีดราม่าหลังบ้านนะครับว่าแก้เลขหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเลขนะครับสูตรต่างๆมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นนะครับเราดูเป็นเพียงแนวทางนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ต่างๆนั้นถ้าสมมุติว่าเขาสามารถที่จะเดินต่อได้เราก็มาตามในสูตรนั้นๆแต่ถ้าสมมุติว่า มันไม่ได้จริงๆเราก็ทิ้งไปนะครับแต่ส่วนนี้นะครับแอดมินนะครับวิเคราะห์แล้วนะครับ สูตรนี้น่าจะเดินต่อแอดมินเลยปรับสูตรนะครับจากปกติจะบวกตรงนี้เป็น5คงที่จะลดเหลือ4คงที่เริ่มมาตั้งแต่งวดที่ออก171เลยนะครับเพราะฉะนั้นในงวดใหม่นะครับก็คือเราจะใช้หน่วยที่1 10ล่างนะครับหน่วยล่างจากปกติบวก5คงที่เราก็เหลือแค่4นะครับก็จะได้อยู่ที่6 7 8 9ตำแหน่งนี้นะครับให้บวก2คงที่เป็น1 2 3นะครับ เพราะฉะนั้นในสูตรนี้เด่น10หน่วยบนในสูตรที่3จะได้เด่นอยู่ที่6 7 8 9 1 2 3นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือว่าจะหลุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรน้องใหม่นะครับเดินมา14งวดแล้วนะครับถูกรวดมา14งวดงวดใหม่นะครับในสูตรนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรแต้ม10หน่วยบนสูตรใหม่ที่เสริมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น ในงวดที่ผ่านมามาทบทวนกันก่อนนะครับอันนี้นะครับใช้10ล่างคูณ2นะครับแล้วก็บวกหน่วยครั้งที่2นะครับในงวดที่ผ่านมา8บวก7เท่ากับ15อันนี้เดินแต้ม3นะครับก็คือ5 8 1 4 7 0ปกติมันจะมีทั้งหมด7ตัวเหมือนกันนะครับแต่ แอดมินคำนวณแล้วนะครับ7ตัวมันเยอะเกินไปแต่ว่าเราจะเอาสูตรนี้นะครับไปคัดจากอีก3สูตรเราก็จะได้แต้มที่น้อยตัวลงถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เป็นจริงนะครับเราจะได้แต้ม10หน่วยบนที่น้อยตัวมากๆแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับ อันนี้จะเป็นงวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็คือเราจะใช้10ล่างเหมือนกันนะครับคูณ2คงที่10ล่างของเราคือเลข8นะครับ8คูณ2นะครับเท่ากับ16นะครับทดไว้แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข1เพราะฉะนั้น6บวก1เป็น7นะครับเมื่อเราได้ตัว ผลของการบวกแล้วนะครับก็บวก3คงที่เดินมา6 0 3 6 9 2นะครับก็ถูกรวดมาทั้งหมด นะครับ14งวดถ้ารวมงวดนี้ถ้าถูกด้วยก็เป็น15งวดรวดนะครับอันนี้จะเป็นสถิติ ของสูตรของน้องใหม่นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ ก็ทั้งหมด14งวดรวดนะครับถือว่าถูกมา14งวดรวด ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ10งวดขึ้นนะครับเราก็มาวัดกันนะครับในงวดที่จะถึงว่า703692แต้ม10หน่วยนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ไปวัดกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ครบทั้งหมด4สูตรเดี๋ยวเราก็ไปเทียบตัวชนของแต้มนะครับว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับไปรับชมครับครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะครับแต้มทั้งหมด4สูตรนะครับในสูตรที่1คำนวณได้3 4 5 7 8 9 0 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 8 9 0 1 2 3 4 นะครับ สูตรที่ 3 คำนวณได้ 6 7 8 9 1 2 3 แล้วก็สูตรสุดท้ายคำนวณได้ 7 0 3 6 9 2 นะครับ ทั้งหมดก็มีทั้งหมด 4 สูตรสำหรับแต้ม 10 หน่วยบนงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนะครับ ทีนี้ในสูตรที่ 3 มันหลุดไปนะครับแอดมินก็ยกมาแต่แอดมินคาดว่านะครับเราดูก่อนนะครับเรายังไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเราดูเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ แอดมินก็คาดว่าสูตรนี้ก็ยังจะเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อแต่ว่า เราจะไม่นำมาพิจารณาเพราะว่ามันหลุดไปนะครับเอาตามนี้เราจะเอาสูตรที่ชัวร์ๆก็คือ2สูตรแล้วก็ปะทะกับน้องใหม่เลยนะครับเราก็มาเริ่มจากเลข3นะครับเอาตัวแรกเลยเลข3 2ช่องนี้นะครับสูตร1กับสูตร2ปะทะกันก่อนก็คือจะมีเลข3ที่ชนกันอยู่นะครับแอดมินก็จะใส่ตรงนี้ว่าเลข3นะครับแต้มนะครับ มีเลข3ติดอยู่นะครับชนกันอยู่2สูตรเลข4ก็มีติดอยู่นะครับแอดมินก็จะใส่ไว้ นะครับ อันนี้เลข5ในนี้ไม่มีนะครับก็ตัดออกไปเลข7ใน2สูตรชนกันไม่มีอันนี้ก็เลข8มีนะครับใส่เลข8ไป เลข9มีนะครับชน2สูตร แล้วตัวสุดท้ายก็คือเลข0ในจำนวน5แต้มนี้นะครับ3 4 8 9 0ถือว่าเยอะนะครับทีนี้ถ้าเราจะวิเคราะห์จากสูตรน้องใหม่นะครับน้องใหม่มี7 0 3 6 9 2เราก็มาเทียบนะครับวัดจากตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ7มีไหมไม่มี0มีไหมมีนะครับเราก็ดึงมานะครับแต้ม0เป็นตัวแรกนะครับ3มีไหม3มีนะครับเราก็ดึงมานะครับแต้ม3นะครับแต้ม6มีไหมไม่มี แต้ม9มีไหมมีนะครับเราก็ดึงมา เป็นเลข9นะครับแล้วก็2มีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับเด่นแต้มนะครับงวดประจำวันที่16ตุลานะครับเด่นแต้ม10หน่วยบนก็คือ0 3 9นะครับเพราะฉะนั้นแต้ม039เดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าแต้ม039ถ้าประกบตัวเลขจะได้เลขอะไรได้บ้างนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในชุดแผงของแต้มนะครับเราก็ลองมาวัดนะครับแล้วก็จับคู่ดูระหว่างชุดแต้ม2ตัวบนนะครับงวดประจำวันที่16ตุลาที่จะถึงนะครับแต้ม0เราได้0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5แต้ม3เราได้0 3 1 2 4 9 5 8 6 7แต้ม9เราได้0 9 1 8 2 7 3 6และก็4 5ทั้งหมดรวมกันนะครับก็คือ16ชุดนะครับ16ชุด 16 ชุดนะครับ ใน 16 ชุดนี้นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ16 ชุดสำหรับ 10 หน่วยบนนะครับแต่ไม่ปักหลักนะครับทีนี้นะครับแอดมินจะมีเทคนิคง่ายๆนะครับว่า ในงวดก่อนนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ออกที่เลข171นะครับมีเลข7ติดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเลข7นะครับจะเด่นนะครับเป็นตัวแรก ดูนะครับ7มาในงวดนี้นะครับ แล้วงวดต่อไปนะครับให้มองไปที่เลข7ก็คือตัวของเขาเองนะครับแล้วนะครับตัวของเขา บวกด้วยตัวแทนนะครับ ก็คือบวก5คงที่7บวก5ตัวแทนของ7ก็คือ เลข2ดูดีๆนะครับ เมื่อเราได้เลข2แล้วนะครับบวก1คงที่ นะครับ ตัวต่อไปก็คือเลข3อันนี้จะเด่น10หน่วยบนนะครับในงวด ถัดมานะครับแล้วนำ3บวก3คงที่นะครับ เราก็จะได้เลข6แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น งวดใดๆ ที่มีเลข7ติดอยู่ใน110หน่วยนะครับย้ำนะครับงวดต่อไปเด่น10หน่วยก็คือ7ตัวของมันเองนะครับ2 3 6จะเด่นอยู่ที่10หน่วยบนในงวดถัดมานะครับทีนี้ท่านสมาชิกสงสัยนะครับแล้วก็แอดมินมั่วเปล่าเนี่ยนะครับ แอดมินมั่วแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปเช็คกันดูนะครับ อันนี้แอดมินก็ย้อนไปเลยนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่17ธันวาคม63นะครับข้ามปีไปเลย ในงวดนั้นออก774เห็นไหมครับ งวดถัดมานะครับ ก็จะเป็น นะครับเพราะฉะนั้นเลข2กับเลข7ติดมาใน10หน่วยเห็นไหมครับ ทีนี้เราย้อนไปดูอีกงวดไหนที่มี7ติด110หน่วยนะครับอันนี้จะเป็นนะครับ5 6 7เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นงวดถัดมา มี6และ7นะครับติดมา10หน่วย9 6 7เห็นไหมครับ งวดถัดมา ไม่มี7เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับเช็ค อันนี้มี9 9 7เห็นไหมครับงวดถัดมามีเลข083ติดเลข3นะครับใน10หน่วยในงวดถัดมานะครับ ไล่ไปเรื่อยๆอีกนะครับ อันนี้หมดแผ่นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแอดมินก็จะขึ้นแผ่นใหม่นะครับ ก็จะมาต่อของอันนี้ นะครับ ต่อของอันนี้ขออนุญาตนะครับมันเก่าแล้ว แต่ว่าเราจะเช็คกันดูว่ามาจริง 10 หน่วยบนในงวดถัดมาหรือไม่นะครับ ทีนี้ อันนี้ 307 เห็นไหมครับ 307 แล้วงวดถัดมา ออก 603 นะครับ เลข 3 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยเห็นไหมครับ งวดไหนที่มี 7 เราดูเฉพาะงวดไหนที่มี 7 อันนี้มี 7 นะครับ 270 งวดถัดมา ตัวของมันเองอีกแล้ว นะครับ 7 ติดมาของ 10 หน่วยเห็นไหมครับ งวดนี้ 272 ที่เราถูก 3 ตัวตรงไปนะครับ แอดมินก็ดูนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราไปจับผิดเท่านั้นเองมี 7 มี 2 นะครับ ไปเช็คดูได้เลยในคลิปที่แอดมินลงไปออก 579 7 ตัวของมันก็มาอีกนะครับ อันนี้ 972 นะครับ 972 เราก็มาดูนะครับในงวดถัดมา 861 เลข 6 ติดมา 10 หน่วยอีกแล้วนะครับ อันนี้ 517 เลข 7 มีมาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาก็คือ 725 นะครับ เลข 2 ติด 10 หน่วยเห็นไหมครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเราก็มาเริ่มที่ 725 นะครับ อันนี้ก็คือ 725 เลข 7 มาที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดมา 261 เลข 6 ติดที่ 10 หน่วยเห็นไหมครับ อันนี้ 750 750 10 หน่วยก็คือตัวของมันเองแล้วนะครับ มา 10 หน่วยนะครับ แล้วก็อันนี้พอมี 7 ปุ๊บก็ 935 เลข 3 ก็ติด 10 หน่วยเห็นไหมครับ อันนี้เลข 7 อีก เลข 7 อีกนะครับ มี 7 ติด เพราะฉะนั้นตัวของมันเอง ก็จะเด่นนะครับ 10 หน่วย 2 เด่น 10 หน่วย 3 เด่น 10 หน่วย แล้วก็ 6 เด่น 10 หน่วย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเด่น 10 หน่วย 7 2 3 6 ห้ามตัดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า งวดใดๆที่มีเลข 7 นะครับ ติด110 หน่วยในงวดปัจจุบันนะครับ เลขเด่น 10 หน่วยบนในงวดถัดมาจะต้องมีเลข 7 2 3 6 ติดอยู่แน่นอนนะครับ 100% เพราะฉะนั้นเราก็มาวัดกันจาก 10 หน่วยจากแต้มนะครับ ว่าจะมีเลข 7 2 3 6 ติดอยู่ในแต้มของเราหรือไม่นะครับ ไปรับชมครับ ครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่แต้มของเรานะครับ เราก็มาเช็คดูว่า 7 2 3 6 นะครับ มีติดอยู่หรือไม่นะครับ ใน 10 หน่วยนะครับ ก็จะมีเราดูเช็คจากเลข 7 ก่อนนะครับ ก็มี 37 ดูเลข 7 ก่อนนะครับ 6 7 2 7 หมดยังเลข 7 หมดแล้วนะครับ ต่อมาเลข 2 นะครับ ก็มี 28 12 หมดแล้วนะครับ ต่อมาเลข 3 นะครับ เลข 3 ก็ติดอยู่ที่ 03 36 หมดอย่างเลข 3 หมดแล้วนะครับ แล้วก็เลข 6 ก็จะมีที่ 46 หมดแล้วนะครับ ทั้งหมด 16 ชุดจะเหลืออยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะเหลืออยู่ที่ 8 ชุดเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง นะครับ ใน 8 ชุดนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมา 10 หน่วยบนนะครับ แต่ยังไม่ได้ปักหลักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไม่สรุปนะครับ แล้วก็ยังไม่ปักหลักนะครับ เรามองเลข 10 หน่วยบนไว้ก็คือ 2 8 3 7 4 6 0 3 1 2 6 7 2 7 และก็ 36 นะครับ ฝากเลขชุดนี้ไว้นะครับเผื่อท่านสมาชิกสนใจที่จะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ควรจะมีเลขพวกนี้ติดไว้นะครับ 8 ชุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในข้อมูลใหม่นะครับ จะเป็นข้อมูลอะไรนั้นนะครับ โปรดติดตามนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อน สวัสดีครับ